ซื้อทุเรียนมาแล้วนั่นน่ะ ถ้าเกิดเราได้ทุเรียนที่มันห่ามหรือยังไม่สุกนะคะ แล้วเราใจร้อนเราสามารถมาทำวิธีการทานทุเรียนแบบ เข้าเวฟทานได้เลยนะคะ อร่อยค่ะ ไม่สุกยังมาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีอะไรที่จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ นี่คือทุเรียนค่ะ ทุเรียนของคุณครูนะคะได้มาจาก จังหวัดกาญจนบุรีที่ทองผาภูมิค่ะ ที่ปลูกอยู่บนเขานะคะค่ะ รูปลักษณะก็ ใหญ่มากน่าทานเลยนะคะครูจะลองปอกดูก่อนนะคะ ว่า ทุเรียนสองผลเนี้ยจะออกมาในรูปลักษณะอย่างไรนะคะค่ะ ไปติดตามชมกันเลยนะคะ ว่าคุณครูจะปอกทุเรียนหมอนทองของทองผาภูมิค่ะค่ะ ลองชมกันเลยนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ ทุเรียนหมอนทองของทองผาภูมินะคะ เหลืองอารามค่ะ สุกกำลังน่าทานเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะค่ะ เห็นไหมคะ ผลนี้นะคะ ก็จะรู้สึกว่าจะไม่สุกนะคะ คุณครูจะมาลองปอกกันดูนะคะว่า
ไม่ทันแม่ค้าเลยเนี่ย
ทุเรียน ไม่สุกนั้น
แม่ค้าเขาปอกยังไง
ลักษณะจะเป็นอย่างไรค่ะ อยากจะทดสอบค่ะ ว่าเราจะทานทุเรียนไม่สุก
เขาต้องปาดท้ายก่อนใช่ไหม
ได้ไหม นะคะ เรามีวิธีทดลองนะคะ ค่ะมาชมกันเลยค่ะ
อันนี้มันมันสุกไหมเนี่ย
มัน ไม่ค่อยสุก ไม่ค่อยสุก
อันนี้อันนี้ลูกที่ที่คิดว่าปอกได้เหรอ
ใช่
เลิก ทำไม
ค่ะ ตอนนี้เราได้เนื้องานของทุเรียนแล้วนะคะ ค่ะ เรามีได้เราเราคุณครูน่ะเลือกเป็นสองชนิดนะคะ แบบสุก แล้วก็ตอนนี้คุณครูต้องการแบบห่ามค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่าเราจะทานทุเรียนห่ามด้วยวิธีไหนนะคะ ค่ะ คือเราก็จะ เลาะนะคะ ทุเรียนห่ามของเราออก เอาเม็ดออกนั่นแหละค่ะ นะคะ เราก็แกะเม็ดก่อนนะคะ แกะเมล็ดออกให้เหลือ เนื้อทุเรียน ห่ามๆนี่แหละค่ะ อ่า ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ทำการอบทุเรียนนะคะ เพื่อให้ทุเรียนสุกก่อนเวลา ตอนนี้เราก็ตั้งเวลานะคะ หนึ่งนาทีค่ะ เดี๋ยวเรามารอชมกันนะคะ ว่าทุเรียนที่ห่ามนั้นเราจะทานได้วิธีไหนนะคะ แต่คุณครูทำวิธีโดยการอบค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย ตอนนี้ ได้เวลาหนึ่งนาทีนะคะ รูปร่างจะเป็นอย่างนี้ มาดูด้วยกันเลยนะคะ เรากลับหน้าแล้วเราก็เวฟอีกหนึ่งนาทีนะคะ ตอนนี้ผลออกมาแล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะ สุดยอด ตอนนี้เนื้อนิ่มมากเลยนะคะนี่ โอเค สวยเหมือนทุเรียนสุกเลยค่ะ คือทุเรียนห่ามนะคะ ส่วนทุเรียนนี้เราผ่านการเวฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ความแตกต่างของเขาก็คือเห็นไหมคะเนี่ย อันนี้จะเนื้อของเขาก็จะแลแบบ ดิบๆมาค่ะ แต่ส่วนนี้เหมือนทุเรียนสุกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทานดูนะคะว่ารสชาติของทุเรียนที่เรา เอานำมาเวฟเนี้ย มันจะมีรสชาติแตกต่างกันอย่างไรคะนี่เราผ่านการเวฟมาแล้วนะคะ ปกติเท่าที่เคยทราบมานะเขาจะเวฟด้านละสองนาที แต่คิดว่าด้านละหนึ่งนาทีก็น่าจะสวยนะคะเนี่ย เห็นสีสันก็โอเคแล้ว เดี๋ยวเรามาทานนะคะ นี่ นี่ สีของเขานะคะ แต่มันไม่มีกลิ่นนะคะ มันไม่มีกลิ่นทุเรียนนะคะ เราทานทุเรียนนะคะแต่
ซื้อหกสิบบาทอันเนี้ยอันนี้ไม่ต้องห่วง
บอกตรงๆว่า รสชาติของทุเรียนเนี่ย มัน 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 มันก็เป็นเหมือนทุเรียนยังห่ำๆอยู่นั่นแหละค่ะ กลิ่นไม่มีนะคะ แต่นิ่มน่าทานมาก ถ้าใครไม่ชอบหวานนะคะ เยี่ยมมากเลย รสชาติของเขา เนื้อเหนียว นุ่ม สีสวยมาก อืม อืม สุดยอดจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ ลองลองนะคะ ใครที่ ซื้อทุเรียนมาแล้วนั่นน่ะ อ่า ถ้าเกิดเราได้ทุเรียนที่มันห่ามหรือยังไม่สุกนะคะ แล้วเราใจร้อน เราสามารถมาทำวิธีการทานทุเรียนแบบ เข้าเวฟทานได้เลยนะคะ อร่อยค่ะ
ไม่สุก
เยี่ยมมาก